สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับนะครับ คลิปนี้บันทึกวันเสาร์ที่ สิบหก อ๋อวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัปดาห์นี้หนังเข้าวันที่ สิบสอง นะครับ วันแม่แห่งชาติมีหนังเข้าทั้งหมด หก เรื่อง และพี่โอก็ทำโพลสำรวจ ห้า เรื่อง โดยที่ละเว้นเรื่องนี้ไว้ เพราะว่าไม่มีกระแสเลยจากการเช็คด้วยตัวเองนะครับ และในอันดับหนังทำเงินของชมรมวิจารณ์บันเทิง เรื่องนี้ก็ไม่ติดท็อป สิบ แต่ว่าเพื่อ ปณิธานที่ตั้งไว้ว่าพี่โอจะรีวิวจะคุยถึงหนังทุกเรื่องที่เขาฉายในเมืองไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา หนังเรื่องนี้เมื่อมีเวลาก็มาดูด้วย เพราะว่าที่บ้านข้างบ้านก็มีฉายนะครับ เรื่อง Jumbo รักฉันมันจัมโบ้
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร
ครับพี่โอดูจบแล้วเกิดความตกใจตั้งแต่ฉากแรกที่เห็นปรากฏบนจอภาพยนตร์เลยนะครับ ที่นางเอกของเรื่องนั้นเปลือยให้เห็นหมดทั้งตัวไม่เหลืออะไรต่อให้จินตนาการเลย และหลังจากนั้นพี่โอนึกว่าจะมีแค่ฉากเดียวก็ปรากฏว่าเธอก็เปลือยอีกตลอดทั้งเรื่อง จนในที่สุดออกจากโรงมาพี่โออารมณ์ขึ้นอย่างรุนแรงจนกระทั่งต้องออกมาพูดในลักษณะรุนแรงอย่างที่เห็นในคลิปต่อไปนี้ แต่ตอนนี้พี่โอสงบสติอารมณ์ดีแล้ว เดี๋ยวพี่โอจะมาพูดด้วยอารมณ์ที่เย็นลงต่อจากนี้นะครับ ก็คือคลิปนี้จะต้องมีการสลับคำพูด ก่อนหลังกันนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะเห็นว่าพี่โอไม่มีวุฒิภาวะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่ในเวอร์ชั่นที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็มีดูคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันครับ Jumbo นะครับหนังฝรั่งเศสเป็นภาพยนตร์ที่อุบาทว์อัปรีย์ที่สุดไม่ควรมีหนังเรื่องนี้อยู่ในโลกนะครับไม่ควรได้ฉายในโรงภาพยนตร์แล้วพี่โอก็ไม่เข้าใจว่า คนที่เอาหนังเข้าเรื่องนี้เข้ามาฉายในเมืองไทยเนี่ยไม่คิดมาก่อนบ้างหรือไงว่าหนังเรื่องนี้มันไม่เหมาะสมกับคนดู ไม่ควรขึ้นโรงภาพยนตร์โดยที่ไม่ติดเรทนะครับหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความอุบาทว์อัปรีย์มาก ไม่เหมาะกับเยาวชนอย่างแรง และในประเทศไทยฉายโดยที่ไม่ติดเรทด้วยนะครับ ก็หมายความว่าเด็กๆก็สามารถซื้อตั๋วดูได้ หนังเรื่องนี้มีทั้งความโป๊ความเปลือย แล้วก็มี การสำเร็จความใคร่กับเครื่องเล่น ครับคลิปคุยเรื่อง Jumbo นี้ก็เลยเป็นคลิปที่ไม่สามารถคุยรวดเร็วได้นะครับ ต้องตัดต่อ สี่ห้า ครั้งเพื่อ ทำให้ตัวเองใจเย็นลงควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใครๆเขาจะว่าเราว่าไม่มีวุฒิภาวะดูหนังแล้วเกิดอารมณ์ ก็ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พี่โอขึ้นไว้ในชื่อคลิปเลยว่าเป็นหนังที่ไม่ควรจะฉายในโรงภาพยนตร์โดยที่ไม่ติดเรทนะครับ ไม่ได้หมายความว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ไม่ควรสร้างขึ้นในโลก ไม่ใช่ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรดู พี่โอถึงจะให้คะแนนน้อยก็ให้ไปตามความคิดและวิจารณญาณของตัวเองว่าเราไม่ต้องการให้มีหนังเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อเขาคิดที่จะถ่ายทำเกิดขึ้น เราต้องเข้าใจคนอื่นด้วยว่า คนที่ไม่ได้มีความคิดแบบเรานั้นก็เยอะ เรื่องเซ็ก เรื่องเพศ เป็นเรื่องที่เป็นสากล เป็นเรื่องที่คนทั่วไปเข้าใจได้และคนทั่วไปยอมรับ แต่พี่โออาจจะอยู่ในกรอบมากเกินไป อยู่ในกรอบของเอ่อศาสนา อยู่ในกรอบของวัฒนธรรมประเพณีที่เราไม่รู้ว่าดีงามหรือเปล่า มันก็ดีงามในแบบของเรา แต่ว่าคนอื่นเขาจะออกมองว่าเราเชยโบราณล้าสมัยก็ได้นะครับ เรื่องนี้ที่ไม่ควรขึ้นจอภาพยนตร์ในประเทศไทยก็เพราะว่าเรามีเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ที่สามารถซื้อตั๋วเข้ามาดูได้อย่างง่ายดาย และเราก็จะเห็นการยั่วยุทางเพศในเรื่องนี้มากมาย เรื่องนี้กล่าวถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่มีอารมณ์ทางเพศกับเครื่องเล่นในสวนสนุกที่เธอตั้งชื่อให้ว่า Jumbo การตั้งชื่อว่า Jumbo ของเธอนั้นก็หมายความว่าใหญ่มาก เธอก็ตั้งชื่อส่อตั้งแต่แรกแล้วนะครับ นอกจากว่าเราจะเห็นว่าเธอมีอารมณ์ทางเพศ แสดงออกถึงอารมณ์ทางเพศอยู่ตลอดเวลา มีลักษณะของการถูไถ ตัวเองกับแล้วก็เอาตัวเองไปถูไถกับเครื่องเล่นแล้ว เครื่องเล่นมันก็ยังมีการพ่นน้ำออกมากระเด็นใส่หน้า มีการให้เธออาบน้ำ จากเครื่องเล่นทั่วทั้งตัว มีการ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราคิดต่อได้ว่ามันหมายความว่ายังไง และนางเอกของเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าเปลือยตั้งแต่ เริ่มแรกจนไม่เหลืออะไรให้จินตนาการแล้ว นอกจากนางเอกเปลือยก็ยังมีคนที่มามีเพศสัมพันธ์กับนางเอก ก็ผู้ชายคนนั้นที่มาตามจีบ ก็เห็นหมด เห็นหมด วันนี้เห็นหมดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้ง จอทั้งจอเลยนะครับ ก็ ไม่ไม่ไม่เหลืออะไรให้จินตนาการต่อ นอกจากนี้นอกจากคู่ของลูกก็ยังมีคู่ของแม่ที่เห็นส้มโอแตงโม ก็ก็ ก็ไม่ได้ก็ก็เห็นเห็นเป็นลูกอะนะ <laughs> มัน แล้วก็ตัวสามีของแม่กล้องก็ close up ไปที่เป้ากางเกง คือมันทั้งเรื่องเลยที่จะกล่าวถึง ความต้องการทางเพศของคนครอบครัวนี้นะครับ ฝรั่งเขาอาจจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดา พี่โอดูข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี แล้ว ก็ทำให้ความคิดของพี่โอเย็นลง พี่โอนึกว่าใครๆเขาจะให้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนอย่างพี่โอ ปรากฏว่าคนดูหนังเรื่องนี้ เรื่องนี้มันเป็นหนังเทศกาล เป็นหนังรางวัลนะครับ คนดูให้ไปมากถึง หกจุดสี่ เต็มร้อย แล้วก็เอ่อ หกจุดสี่ เต็มสิบ ไม่ใช่เต็มร้อย แต่นักวิจารณ์ก็เดี๋ยวดูนักวิจารณ์แป๊บหนึ่ง นักวิจารณ์อยู่ข้างหลัง นักวิจารณ์ให้น้อยลงครับ นักวิจารณ์อาจจะคิดเหมือนพี่โอให้ ห้าสิบสี่ เต็มร้อยโดยเฉลี่ยนะครับ แต่พี่โอให้เรื่องนี้แค่ สอง สอง เต็มสิบ เพราะพี่โอคิดว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควร ไม่ควรมีในโลก มีก็ได้แต่ไม่ควรฉาย ในโลก ไม่ควรฉายขึ้นจอภาพยนตร์โดยเฉพาะในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยนั้นเราต้องการให้เยาวชนของเราครองตนเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งอันนี้เป็นความคิดอาจจะเป็นความคิดที่มันโบราณ ก็ได้นะ ก็ ใครจะมาว่า พี่โอก็ยอมรับว่ามันเป็นความคิดส่วนตัว พี่โออยากจะให้เด็กไทยอยู่ อยู่ใน <laughs> ยังไงอะอยู่ในกรอบ เหมือนอย่างที่พี่โออยู่ในกรอบมาเมื่อ หลายสิบปีที่แล้วนะครับ แต่ แต่พี่โอก็เป็นคนรุ่นใหม่อยู่ครึ่งหนึ่ง เป็นคนรุ่นเก่าครึ่งหนึ่ง รุ่นใหม่ครึ่งหนึ่ง ก็ยอมรับว่าโลกยุคนี้ โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าเยาวชนจะเสพอะไรแบบนี้ก็ต้องมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง เนื้อเรื่อง พี่โอก็ สปอยไปหมดแล้วนะ มันก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลย ก็แค่ผู้หญิงคนนี้หลงรักเครื่องเล่น อ่ะ พูดถึง ในแง่ดีบ้างนะครับ อันนี้เราพูดถึงหลงรักเครื่องเล่น แล้วก็ไปกล่าวถึงเรื่องทางเพศ ความต้องการทางเพศของคนทั้งเรื่อง ความดี เรา เมื่อมองถึงความเป็นจริง อันนี้พี่โออยู่ในมุมของวัยรุ่นแล้วนะ ความเป็นจริง วัตถุ ที่ไม่มีชีวิต เราสามารถ ใส่ใจ ให้ความผูกพัน ให้มันเกิดมีจิตวิญญาณในตัวของมันได้ มันเป็นคำสอนที่ปรากฏอยู่ในเรื่องด้วยนะครับ เป็นคำคมว่าวัตถุเจ้าไม่มีชีวิต แต่เจ้ามีวิญญาณผสานขึ้นมาเป็นความรักอะไรประมาณนี้ ดูสิพี่โอท่องจำได้ด้วย ก็ สิ่งต่างๆที่เรารัก เราเคยรักตุ๊กตา เราเคยรัก เอ่อ ถ้าพูดในแง่ของ ยี่สิบ บวก เราอาจจะเคยรักเครื่องสั่นสะเทือน เราอาจจะเคยรักเครื่องช่วยตัวเอง อะไรทั้งหลายแหละเราเคยจะเอามามาลูบไล้ลูบหน้าลูบตาถึงขั้นเอาเข้าปากหรือว่าเอาเข้า ช่องทั้งหลายที่เรามี มันก็ เป็นไปได้พี่โอเชื่อว่าบางคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเคยทำอย่างนั้นและเคยมีความรู้สึกอย่างนั้นตอนนี้พี่โอเป็นคนสองบุคลิกนะครับพี่โอเป็นสปลิตเป็นเจมส์แม็กอวอยก็สามารถแบ่งแยกได้เมื่อกี้นี้มันเป็นพี่โอหัวโบราณตอนนี้เป็นพี่โอหัวสมัยใหม่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ เท่ากับว่าเราทำให้จิตวิญญาณเหล่านั้น มันเปล่งประกายออกมามันมันสิ่งเหล่านั้นจะมีถึงจะไม่มีชีวิตในภายนอกแต่ว่ามีจิตวิญญาณในตัวเราและอาจจะมีชีวิตที่สามารถสื่อสารกับเราได้ด้วยซ้ำ บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่า วัตถุบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นถ้ามัน สิ่งที่มันเคยแข็ง สิ่งที่มันเป็นวัตถุแข็งเราจับแล้วเอาเราอาจจะรู้สึกว่ามันนุ่มมืออ่อนละมุนมันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรื่องนี้นำเสนอมันไม่เกินเลยจากความเป็นจริงเลยคนเราสามารถรักกับวัตถุได้และสามารถลุ่มหลงมันไม่ใช่ความบ้าเพียงแต่ว่าเราเข้าใจ คนที่เป็นแบบนั้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตของเราเราก็เคยเป็นแบบนั้นเราเคยมีความสุขกับวัตถุพี่โอเชื่อนะครับว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้เคยมีกับความสุขกับวัตถุ ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็หลายอย่าง มาแล้วและอาจจะมี ความสุขกับวัตถุแต่ละอย่างถึงขั้นจุดสุดยอดเลยก็เป็นได้หนังเรื่องนี้ตีแผ่ความจริงและนำเสนอในรูปแบบของสัญลักษณ์ที่ ไม่ อุบาทลามกอัปรีเหมือนอย่างที่พี่โอพูดด้วยอารมณ์ไปตอนแรก แต่พี่โอก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้ ควรจะได้แค่สองเต็มสิบอยู่ดีครับก็ ใจข้างนี้ชนะนะใจข้างนี้ ต่อต้านดึงดึงกลับมาได้สองคะแนนจริงๆแล้วข้างนี้ให้ศูนย์ด้วยซ้ำ ก็ชอบใจที่พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องของสะสมเรื่องสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันได้นะครับหรือจะคุยกันด้านล่างนี้ด้วยคอมเมนต์อย่างสุภาพและมาเป็น สมาชิกเพจ OK นิติเทพด้วย youtube dot com slash OKnitithep facebook dot com slash OKnitithep เฟซส่วนตัวพี่โอนะครับขอให้แอดกันด้วยเพราะว่าเพื่อนเฟซน้อยมากตอนนี้น้อยกว่าคนติดตาม YouTube แล้ว facebook dot com slash Nitithep OK สำหรับ YouTube นี้กดติดตามกด subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุนและมาเป็นเพื่อนเฟซกันเจอกันใน คลิปต่างๆหรือไลฟ์ประมาณสัปดาห์ละเออเดือนละสองครั้งก็ได้ไม่เจอ คลิปใหม่ไม่เจอไลฟ์ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้จะดูวันละกี่คลิปก็ได้นะครับแต่ให้ดูทุกวันขอบคุณที่ติดตามกันและให้กำลังใจกันมาตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอย้ำว่าพี่โอไม่ต้องการให้เยาวชน ดูหนังเรื่อง Jumbo โดยเด็ดขาดนะครับ ดูก็ได้แต่อย่าให้พี่โอรู้และแอบมาแชทคุยกันในเฟซ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ